เออพวกหนูกูช่วยเองพวกโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษหมัดพิฆาตปู เอออุจะ สวัสดีครับเออในวันนี้ผมมาเป็นกรรมกรก่อสร้างในเขตไซต์งานก่อสร้างของตึกคอนโดนี้นะซึ่งเรามีเวลาทำงานถึงสามสิบวันโอเคเพื่อจะทำให้คอนโดนี้สร้างเสร็จซึ่งพวกเรามีพนักงานมากมายก่ายกองเอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปหาบอสของผมก่อนบอสครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาได้แล้วเหรอฮะไอ้ข่อยมาสายทุกวันเลยนะเว้ยแกเนี่ยเดี๋ยวฉันก็หักเงินเดือนแกหรอก
ขอโทษครับขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับบอสเออว่าแต่วันนี้มีอะไรให้ผมทำบ้างครับบอส
อืมเอาละอันดับแรกนายไปช่วยไอ้หมอนั่น
มาไหนมานี่เหรอ
เออใช่แล้วไปช่วยมันยกเหล็กลวดซะ
รับทราบครับเออให้พวกมีอะไรให้ช่วยบอสอ้าวแม่งแบกคนเดียวเลยบอสไอ้หมอนั่นมันเป็นไรมันไม่คุยกับผมเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้สิแกมาสายอ่ะมันคงไม่ชอบใจแก
แถมมันยังใส่แว่นตาดำด้วยดำมืดตื้ออย่างนั้นมันเดินเห็นได้ไงวะน่ะไอ้พวกมาเดี๋ยวกูช่วยเองยกเหล็กลวดใช่ไหมโอเคจัดให้เดี๋ยวฉันจะยกเองเอ๊ะกูทำอะไรของกูไปเนี่ยเดี๋ยวกูใช้เครื่องมือช่วยก็ได้อะแล้วก็เอาไปวางไว้ไอ้ที่มันตาบอดอยู่แล้วไม่รู้หรอก
มนุษย์ศาสตร์แบกมากูแบกกลับ
เออพวกเดี๋ยวกูช่วยเองพวกโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษเฮ้ยเป็นไรบอส
เฮ้ยไอ้ข่อยไอ้ห่วยแตกแกทำเพื่อนร่วมงานเจ็บแกไปทำหน้าที่อื่นเลย
ขอโทษครับหัวหน้าเฮ้ยทำอะไรต่อดีอ่ะเออตรงนี้เขาทำอะไรเนี่ยโอ้ตรงนี้เขากำลังฉาบปูนอยู่เว้ยเฮ้ยหัวหน้าครับตรงนั้นมีการฉาบปูน
โอ้ใช่แล้วตรงนั้นกำลังจะปูพื้น
ช่วยสอนงานผมได้ไหมครับมาดิ
มึงจับหัวกูทำไมเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยกูเป็นบอสมึงนะเว้ยกูไล่มึงออกได้นะเว้ยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ผมสงสัยจริงๆเลยว่าถ้าหัวหน้าตกไปจะเกิดอะไรขึ้น
มึงอย่าคิดทำอะไรอย่างนั้นนะเว้ย
ขอโทษนะครับหัวหน้าแต่มันจำเป็นที่จะต้องร้องหมัด พิฆาตปู เอ้อุจะ บอสกูแข็ง ทุกคนช่วยด้วยบอสตกไปในบ่อปูนท่าเทซะด้วยเฮ้ยแกเห็นไหมนะบอสแข็งโป๊อยู่ตรงนั้นนะพวกเฮ้ยนายพอจะหาวิธีช่วยได้ไหมเฮ้ยมึงเลิกใส่แว่นก่อนได้ไหมไอ้บอดี้ถอดแว่นมันออกยังไงวะเฮ้ย เอ๊ะอ้าวกูไปหักคอมันอีกขอโทษทีพวกกูไม่เหมาะกับที่นี่เลยกูไม่เหมาะกับการเป็นช่างเลยชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ยต้องไปหาขอขอขอความช่วยเหลือพี่ครับพี่
ว่าโหดีครับอยากให้ผมช่วยอะไรครับผมมีหน้าที่กวาดปาด
มึงทำอะไรเนี่ยมึงถูอะไรอยู่วะเนี่ยพี่พี่ถูอะไรอยู่เนี่ยพี่ไม่จะถูไม่จะช่วยบ้าอะไรคนอื่นเขาเลย
เฮ้ยฉันหน้าที่ทำความสะอาดนะ
โลแต่มึงถูอะไรอะพี่
โอ้ยนี่ก็งานฉันนะเว้ยอย่าดูถูกงานฉันแกเป็นไอ้พวกชอบเหยียดใช่ไหม เห็นคนที่ต่ำกว่าเลยเหยียดใช่ปะ
กูไม่ได้เหยียดพี่แต่พี่ถูอะไรอยู่เนี่ยมันไม่เห็นจะโดนพื้นเลยไหนกูก้มดูดีๆดิท่านผู้ชมมันไม่โดนพื้นจริงๆนะผมไม่ได้จะบูลลี่นะ
เฮ้ยหมอนี่มันดูถูกฉันทุกคนไอ้หมอนี่มันดูถูกฉันเฮ้ยพวกเราลุมตืบมัน
ไอ้พี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยผมแค่จะขอความช่วยเหลือดูสิดูบอสของเราดู ชิบหายแล้วกูต้องหาวิธีวิ่ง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 ต้องหาอาวุธสู้ต้องหาอาวุธสู้แล้วไอ้บอดี้ทำอะไรอยู่อ้าวขวานดีกว่ามันกำลังทุบอะไรนะเฮ้ยขวานตกแล้วเฮ้ยมึงทุบอะไรของมึงเนี่ย
อุ้ยเล่
อุ้ยมึงทำอะไรของมึงดิกูตบเกียร์แตกนี่เออมากูใช้ขวานเองถ้ามึงไม่ใช้กูใช้เองฮ่ามาแล้วฮู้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 เอ๋ แล้วไอ้บอดนั่นมันเป็นอะไรวะ มึงลอยได้ไงวะน่ะเอาล่ะ เออ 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 โอ้ยกูขอโทษมือกูลั่นมือกูลั่นกูโยนผิดเออเออขอโทษทีพวกขอโทษทีไอ้หมอที่มันแบกกระสอบดีๆกูโยนใส่มันด้วย
อือกูจะไม่บอนั่นตกบ่อปูนแถมยังฆ่าคนงานไปอีกเยอะเลยอย่างนี้ต้องคุยกับเออผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาครับพอดีพนักงานตายหมดเลยผมจะต้องทำยังไงดีครับฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหมไม่มีใครฟังอะไรกูเลยงั้นกูแก้ปัญหาเองก็ได้แล้วดูไอ้บอดี้ มันโดนผีหลอกผีกำลังเข้าสิงมันแต่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นพี่ครับพี่พี่ครับพี่มีคนชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้นมันโดนผีเข้าเลยพี่พี่ออกไปช่วยเขาไปส่วนผมจะดูหน้าที่ตรงนี้เองพี่โอเคเอาละกดปุ่มบ๊ายบายนะพี่นะบ๊ายบาย
เฮ้ยบักโขนี่มึงมาผลักกูทำไมวะเนี่ย
ขึ้นชั้นบนไซต์ก่อสร้างนี่เราจะได้ดูถึงปัญหาอย่างแท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ในโซนตรงนี้เอ่อมีคนแบกกระสอบแล้วก็คนทุบอะไรอยู่ก็ไม่รู้ซึ่งไร้สาระมาก ไม่มีใครเห็นใช่ไหม <laughs> มากูทุบเองแล้วกันมามันทุบอะไรกูทุบด้วยอืมเนียน เนียนเฮ้ยเหนื่อยจังเลยโอ้เออพี่ครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมพี่พี่อยากกินน้ำไหมพี่
I can't do this anymore.
พี่เขาพูดอะไรอ่ะ โอ้ขอโทษทีเฮ้ยเอาล่ะต่อมาจริงๆแล้วภารกิจของฉันฉันไม่ใช่กรรมกรแต่ฉันเป็นนักฆ่าโอเค เอาล่ะตอนนี้ไอ้รับเหมาคนนี้ที่มันเป็นคนเลว ผมถูกว่าจ้างมาเพื่อให้ฆ่าไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่มันสารเลวมากมันเป็นทุนที่เป็นสีเทาอันดับแรกเราจะต้องจัดการไอ้พวกที่มันเป็นบริการดสาม สอง หนึ่ง อ่ะอ้าวไอ้ชิบหาย
พูดมาสักเท่เลยปะโถเอ้ยลืมชัก
เฮ้ยลืมใส่แม็กได้ไงวะ
สาม สอง
ตุ้มเรียบร้อย
เสร็จไปหนึ่ง
ไอ้กูลืมชักแม็กอีกแล้วไอ้ชิบหายเอ้ยกูไม่ใช้แล้วไอ้ปืนบ้าดิกูจะใช้เครื่องดูดนั่นดูดแม่มเลยเฮ้ยเอาละกระโดดลงไป ขากู
อือนายอีกแล้วเหรอเนี่ยนายอีกแล้วเฮ้ยไอ้หมอนี่นี่มันบูลลี่ฉันมันฆ่าเพื่อนฉันทั้งแก๊งเลยตรงนั้นน่ะ
ไอ้สัตว์มึงหุบปากดิ ถ้ามึงขืนพูดอะไรเดี๋ยวกูจะฆ่ามึง โอเคเอาละเราจะขึ้นไปด้านบนเพื่อดูทุกอย่างที่ขวางหน้าหรือที่จริงแล้วเราไม่ต้องใช้เครื่องนั่นเราใช้รถนี่เลยดีกว่า <laughs> โอเคเอาละเริ่มต้นสตาร์ทรถไป ใช้ยังไงวะเนี่ยอ้อยเหยียบคนตัวตีโอเคเอาละเราจะกำจัดศพที่นี่นะครับอุ้ยแม่งดูดเลยโอเคเราจะไปจัดการไอ้หมอนั่นแบบซึ่งซึ่งหน้าอ่าเอาละกูจะดูดมึงตอนนี้แหละดูดดูดมันดูดอ่ะดูดิเฮ้ยดูดิรถนี่แม่งโคตรเฮงซวยเลยอ่ะเอาละนี่เป็นนักฆ่าฆ่าแบบตรงๆอย่างนี้เลย อืมอืม อืมอืมอืม กูยิงยังไงให้ยิงไม่โดนเนี่ยเอาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย
นายบังอาจจะสู้กับฉันเหรอฉันเป็นธุรกิจสีเทานะเว้ยฉันเป็นลูกน้องเพียบเฮ้ยก็ต้องเจอกับลูกน้องฉัน
เนี่ยลูกน้องไม่จะช่วยมึงเลยหน้าตามึงมึงต่างหากมาดีดิมาดีดิมึงทำอะไรเนี่ยอ่ะดูพวกมันดูพวกมันเดี๋ยว เออจอกเดียวแบบนี้อ้าวขึ้นมาเบิ้งพอกูถือไขควงแล้วนิ่งเลยอ้าวปากมันยังขยับอยู่ไปเฮ้ย
แกไม่รู้จักฉันดีพอว่าฉันเป็นใคร ฮิก
นี่แน่ไม่รู้จักดีพออย่างนั้นแหละหักคอ เรียบร้อยส่วนไอ้บอดี้กูหักด้วย อืมไม่เกี่ยวกูว่าหักกูหักหมดแล้วพวกแกล่ะฮะว่าไงจะขึ้นตรงกับฉันไหมหรือขึ้นตรงกับไอ้บอนั่นที่โดนหักคอไปเอาไงไม่รู้แหละเดี๋ยวกูจะดูดพวกมึงพร้อมกันเลยให้มันรู้เลยว่ากูโหดขนาดไหน โอเคแต่กูต้องปีนขึ้นไปจริงๆดินี่กูไต่มานานแล้วนะเนี่ยกูเหมือนสไปเดอร์แมนขึ้นไปทุกทีแล้วเนี่ยอย่าตกนะมึงอย่าตกเด็ดขาดนะมึงอ่า ไอ้คลิปนี้
ขึ้นมาแล้วโอ้ที่ดูขนาดยักษ์โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
โอเคอันนี้คือเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา <laughs> กูคือปีศาจกูจะดูดไอ้พวกมึงไอ้พวกบอสโง่แหมลูกน้องแกใช่ไหมบอสวันนี้จะไม่มีใครรอดดูดมันดูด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 ดิวะเอ้าทำไมมันไม่ดูดอ่ะแม่งไกลได้แค่นี้เองเหรอวะเนี่ยโอ้ไอ้เครื่องบ้าเอ้ยมึงไปไกลได้แค่นี้ได้ไงวะเดี๋ยวกูหาคนให้ดูดก็ได้เอาไปหมอนี่อ่ะไอ้หมอนี่เฮ้ยมึงตกลงไปได้ไหมไป โคตรชั่วเลยกูไม่ได้ก็ตั้งไว้แบบนี้ก็ได้เอออ่าเอาละคราวนี้ไม่ว่าใครที่ขึ้นมาตรงนี้ก็จะโดนดูดไปเหรอไม่ฉลามโดนดูดไหมงูโดนดูดไหมไม่วะทำไมไม่ดูดอ่ะเอ้าอะไรวะมันควรดูดไม่ใช่เหรอวะเอาใหม่ตั้งแต่ตะกี้แม่งเครื่องกูค้างเอาใหม่เลยคราวนี้กูจะจับทุกคนไปไปโบกปูนให้หมดเลยมึงไปคนแรกเลยไปไปโอ้ ใครอีกไอ้บอดี้มึงไปเลยไป แต่ไม่น่าจะลงบ่อปูนป่ะทุกคนจะแข็งเป็นปูนทั้งหมดไอ้รถนี่ด้วยไปรถแข็งไหมวะแข็งไหมท่านผู้ชมว่าแข็งไหมไม่แข็งว่ะเฮ้ยแล้วถ้าฉลามล่ะนี่ฉลามฉลามมันแข็งไหมวะฟึบ ไม่แข็งว่ะฉลามแม่งว่ายในบ่อปูนได้ยังไงวะเดี๋ยวเฮ้ยแล้วดูท่านผู้ชมมันขึ้นจะมาจากบ่อปูนดูมันกำลังจะแดกกรรมกรกรรมกรกูไม่เห็นอะไรเลยเลยไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องเจอกับนี่ห้ารปภสุดเจ๋งเนื่องจากตีไม่มีทางเข้านะครับนะดูซิจะเป็นยังไงถ้าโดนฉลามกัดเออ อ้าวดูดิเป็นไงวะกูว่ามันไม่ตาย อ้าว ตายก็ได้เอาล่ะแล้วต่อมาการอัปเดตใหม่ของเรานะครับนะมันมีอะไรบ้างวะอาวุธใหม่มีอะไรมั่งเอ่อซึ่งเราจะเอาไอ้หมอนี่มาทดลองนะครับก็คือไอ้รปภที่มันโดนฉลามกินตะกี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนะถ้าใครเห็นผมเล่นเกมนี้ดิจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้หมอนี่มันอึด นี่มันไม่ตายท่านผู้ชมแล้วมันยิงไม่ตายด้วยนะท่านผู้ชมอีหยังนี่เอ้านี่กูยิงเองก็ได้อืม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 ไอ้หมอนี่มันอึดเกินไปว่ะก็ต้องเจอกับอาวุธนี่ปืนตดนี่เป็นไงเป็นไงอู้อู้อู้เป็นไงโดดปืนตดเอาอยู่เว้ยเฮ้ยปืนตดเราเอาอยู่เว้ยท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยมันสำลักเลยตายจริงไหมวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนแค่แบบว่าเป็นยาชาให้มันแบบขยับตัวไม่ได้เป็นพิการแบบไปชั่วคราวอ่ะท่านผู้ชมเออแต่มันยังมีชีวิตอยู่นะดูดิเพราะว่าตัวที่ตัวละครที่ตายมันตาจะตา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 จะตาหลับไงเอาล่ะต่อมาเราจะลองเล่นรถแมคโครสุดมหาปลัยอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งก็คราวนี้เราโอ้โหตักดินได้สนุกเลยนะเดี๋ยวเฮ้ยแงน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 คุณเคยเห็นคาเฟ่ที่มันเป็นรถแมคโครป่ะเออนั้นน่าเล่นมากเลยนะท่านผู้ชมเอาล่ะต่อมาเราจะขึ้นไปสำรวจด้านบนนะครับเนื่องจากตะกี้เราจะขึ้นไม่สุดเลยนะฮะเฮ้ยแล้วแกมีหน้าที่อะไรดิเฮ้ยทำอะไรแกเนี่ย เออลงไปมึงไม่เกี่ยวอ้าวแล้วนี่อ้าวใครอีกวะเนี่ยกูไม่รู้จักมึงโอเคตอนนี้เราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะครับนะซึ่งก็ เราจะทำการสั่งสอนพวกพนักงานนะครับที่ ไม่ได้เรื่องเหมือนพวกนี้นะครับนะซึ่งก็ อันดับแรกเราจะทดสอบจากการถีบในระดับความสูงเท่านี้ก่อนนะครับนะเอ่อบางคนอาจจะโชคร้ายไปเสียบกับตรงนั้นก็ได้นะพวกนะโอเคขอจับหนึ่งในนาทีนึงนะพวกนะโชคดีเด้อเออ เออเป็นไงนะครับมันตายไหมไม่ตายว่ะท่านผู้ชมเอาละเอาใหม่ เอฟชาร์จทีบ ต้มไม่น่าจะตายอย่างนี้ต้องเอาใหม่นะครับเพิ่มพลังถีบนะครับนะจากตอนแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับดูที่จะเป็นยังไง ปุ๊บ โอ้ยอย่าอย่าเตะผมเลยนะครับผมขอโทษ กูไม่สนผมมาแล้วผมจะเตะใส่บ่อนี่ไปลงบ่อปูน ไม่น่าจะลงบ่อปูนอ่ะแล้วต่อมาในที่นี้นะครับมันมีอาวุธใหม่ด้วยว่ะที่เสริมเข้ามานะครับเป็น เครื่องสว่านเหรอเอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไรอ๋อปืนยิงตะปู แล้วถ้ายิงใส่ไอ้บอดี้ล่ะนี่อ่ะยิงดูดิ เออเป็นไงเอ้ยไม่เจ็บจริงเหรอ เออเป็นไงโอ้โหพี่เขาแม่งอึดจริงว่ะดูดิ เกิดมาเพื่อ โดนยิงโดยเฉพาะดูดิ รัวๆยังไม่เข้าอ่ะดูดิอู้อู้อู้จนพี่เขาเต้นอ่ะจนพี่เขากลายเป็นไอ้ผีกะโหลกตะปูอ่ะอ่าท่านผู้ชมต่อมานะครับเราจะลองขยายปืนตะปูดูดิลูกตะปูจะออกมาเป็นแบบไหนวะเนี่ยฟิวปุ้งปักเข้าหน้าเป็นไง นะครับปักเข้าวู้กลางจมูกพอดีเป๊ะเลยเอาล่ะคลิปนี้มันจะต้องจบอย่างสมบูรณ์หนึ่งสอง ไป วู้ฮู้ สุดยอดไปเลยว่ะแล้วถ้าตัวผมขึ้นไปล่ะ นี่จะเกิดอะไรขึ้น ไปวู้ฮู้โคตรเจ๋งดูดิก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้ดูดิวู้โคตรเฟี้ยวโอเคก่อไว้เราคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนก่อไม่ได้นี่คือปูนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไป